เรื่องสั้นสยองขวัญ องคุลีมาล ไอมาลัยนิ้วมือ ในยุคสมัยพุทธกาลที่ดินแดนชมพูทวีปนะ เมืองสาวัตถีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ในวันหนึ่งก็เกิดเหตุอัศจรรย์ เหล่าศาสตราอาวุธในพระราชวังเปล่งประกาย พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงได้นำเรื่องนี้ปรึกษาปุโรหิตผู้ภักดี ปุโรหิตคัคคะที่ดูมีสีหน้าวิตกกังวลอยู่ ได้ตรวจดูฤกษ์ดวงดาวก็พบว่าบุตรชายคนแรกที่กำลังเกิดในคืนนี้ของตนจะเป็นโจรร้ายในภายภาคหน้า จึงกราบทูลให้พระราชาทรงกำจัดก่อนกาลนั้นจะมาถึงแต่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีพระกรุณาต่อเด็กน้อยที่ยังไม่รู้ภาษาโชคชะตาของตัวเอง แล้วบุตรของท่านจะเป็นโจรแบบใดหรือ โจรปล้นชิงราชบัลลังก์หรือว่าโจรธรรมดาทั่วไป พระราชาถามขึ้นจากบัลลังก์ด้วยความสนพระทัย ทำให้ปุโรหิตคนสนิทต้องขยับตัวเข้าไปกราบเรียน บุตรชายของข้าพระองค์จะเป็นเพียงโจรธรรมดา พระเจ้าข้าแต่มันจะเป็นที่หวาดกลัวและอาจถึงขั้นสั่นสะเทือนอาณาจักรน้อยใหญ่แถบชมพูทวีปได้เลยพระเจ้าข้า ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเห็นว่าบุตรชายของคัคคะจะเป็นเพียงโจรธรรมดาจึงไม่ได้ลงโทษอะไร ส่วนหนึ่งเพราะเห็นแก่ความดีความสนิทกับปุโรหิตคัคคะ ปุโรหิตคัคคะได้ตั้งชื่อบุตรชายว่า อหิงอสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน เขาส่งเสียให้อหิงอสกะได้ร่ำเรียนวิชาแขนงต่างๆที่เมืองตักกศิลา อหิสกะร่ำเรียนวิชาแทบจะทุกอย่างที่นั้นด้วยความเข้าใจแตกฉาน แต่เขายังไม่พบวิธีบรรลุหรือว่าวิธีหลุดพ้นเหมือนอย่างพุทธองค์ และยิ่งเขาล่วงรู้ฤทธิ์ดาวเกิดโชคชะตาของตน ก็ยิ่งอยากจะหลุดพ้นจากเรื่องนี้คืนหนึ่งเขาตัดสินใจค้นหาวิธีบรรลุและหลุดพ้น จึงได้เข้าป่าตามมหาวิธีหรือพระพุทธเจ้า แต่ภายในป่าลึกที่มีทั้งสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ก็มีเหล่าพราหมณ์ฤาษีกำลังบำเพ็ญทุกกริยาต่างๆทั้งนั้นงอนอนยืนหรือกลับหัวมันดูมีวิธีให้เขาเลือกเพื่อบรรลุมากมายในป่า ทั้งพึ่งบูชาเทพเจ้าคาถาอาคมพวกนักบวชแต่ละคนมีหนวดเคล้าผมเผ้ายาวรุงรังเหมือนอยู่บำเพ็ญมานาน อหิงอสกะพราหมณ์หนุ่มได้เดินเข้าไปกราบพวกฤาษีที่กำลังบำเพ็ญตนถามหาพระพุทธเจ้าหรือวิธีหลุดพ้นต่างๆตามแบบที่พวกเขาปฏิบัติอยู่ และบางคนก็ต่อว่าเรื่องดวงชะตาเกิดของเขา แต่ต่อหิสกะก็ยังไม่ได้พบพระพุทธองค์หรือหนทางแห่งการบรรลุหรือหลุดพ้น เขายังคงเดินถ่อล่ำลึกเข้าไปในป่าใหญ่ หลายวันผ่านไปอหิงอสกะเดินหลงเข้ามาในเขตพื้นที่ป่าตาย ที่ต้นไม้ใบหญ้าสัตว์ป่าตายหายไปเกือบหมด อหิสกะหิวจนแทบเดินไม่ไหวเขาเห็นเหมือนพุทธองค์กำลังนั้นงอทำสมาธิอยู่บนโขดหินไกลๆเหมือนมีแสงสะท้อนอาทิตย์อัสดงจากสายรุ้งสองเส้นที่พาดกระนาบสองข้าง อหิงอสกะค่อยๆคำยันไม้เท้าแวกป่าฝ่าดงเข้าไปหา แต่พอเขาเข้าไปใกล้ๆเห็นว่าเป็นโจรป่านั้นงอสมาธิถือดาบสองมืออยู่แวบแรก เขาก็หมดแรงทิ้งตัวนอนคว่ำลงแล้วดาบทั้งสองเล่มกูพุ่งลงมาเสียบปลักดินข้างหน้าอหิสกะ ทำให้พราหมณ์หนุ่มสะดุ้งตกใจก้มหน้าถามด้วยความลนลาน ท่านท่านใช่พระพุทธเจ้าหรือมีวิธีบรรลุหรือเปล่า ฝ่ายโจรป่าเฒ่าเจ้าเล่ห์พอได้ฟังดังนั้น ก็ฉีกยิ้มแล้วกล่าวขึ้นแหบเสียง ข้านี้แหละผู้ตรัสรู้ข้านี้แหละพระพุทธเจ้า ฝ่ายยอหิงอสักกะพอได้ฟังก็หลงเชื่อคลายความกลัวกังวลไป งั้นท่านช่วยบอกวิธีไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายหรือไม่ต้องเป็นโจรให้ข้าผู้โง่เขลาได้ฉลาดที โจรเฒ่าอมยิ้มเจ้าเล่ห์สักพัก เจ้าต้องเปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งของป่า ของความเป็นจริงนี้ดูสิเจ้าใช่คนหรือว่าสัตว์ สะ สัตว์ข้าเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็ไม่ต่างไปจากสัตว์ อหิสกะตอบขึ้นทันทีเมื่อเห็นตัวเองกำลังนอนคว่ำบนพื้นป่า แล้วเขาก็นึกถึงวงจรบ่วงโซ่อาหารที่สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กหรือผู้ล่าที่แข็งแรงที่มีอาวุธร้ายแรงกว่าจึงจะอยู่รอด เมื่อเราหิวเราจึงฆ่านี้คือกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติ พราหมณ์หนุ่มค่อยๆนั้นงอขึ้นให้วนคำอย่างตั้งใจเรียนศึกษา พระอาจารย์โปรดบอกข้าเถิดว่าต้องฆ่าคนอีกสักกี่คนข้าพระองค์จึงจะได้หลุดพ้น อหิสกะยืนขึ้นชักดาบทั้งสองเล่มจากจากพื้นดินเตรียมรับคำสั่ง นะนะนะหนึ่งพันคน ครบหนึ่งพันคนเมื่อไหร่เจ้าก็จะได้บรรลุอย่างแน่นอน โจรป่าในคราบผู้ทรงศีละตอบทำให้ฝ่ายพราหมณ์หนุ่มรู้สึกหนักใจเรื่องจำนวนและอีกเรื่อง แล้วท่านพระอาจารย์ช่วยตอบข้าได้ไหมว่าถ้าตายแล้วคนพวกนี้จะไปไหน ฝ่ายโจรป่าแสร้งหลับตานึกคำตอบสักพัก ตายแล้วก็ไม่ต้องทุกข์อีกไงถือว่าเจ้าช่วยคนเหล่านี้ให้พ้นทุกข์ ไม่ดีหรือเดี๋ยวเจ้าเอาศพมาเดี๋ยวข้าสอนวิธีหลุดพ้นให้เราต้องบูชาเจ้าแม่แห่งไฟก่อนอย่างไงล่ะ
อหิสกะเชื่อคำโจรป่าเขาเดินไปหาเหยื่อที่หมู่บ้านเขตชุมชน เห็นพวกคนแก่คนเจ็บป่วยคนพิการร่วมถึงขอทานคนร่อนเร่ยากไร้นอนข้างทาง ซึ่งเป็นคนที่เขาคิดว่ากำลังมีความทุกข์ทรมานอยู่ เขาคิดว่าการกระทำของเขาคือการปลดปล่อย เขาจึงเลือกสังหารคนขอทานชราหลังค่อม อหิงอสักกะเดินเข้าไปฟันศีรษะของขอทานชราจนขาดกระเด็น ท่ามกลางสายตาของคนในตลาดที่หันมามองเป็นตาเดียว แล้วไม่ทันที่เสียงกรีดร้องจะดังขึ้นพ่อค้าแม่ค้าปิดร้านหนีโจรร้าย มันก็แบกร่างของเหยื่อขึ้นบ่าวิ่งเข้าป่าหายไปอย่างเสือร้าย อหิสกะนำร่างศพมาให้โจรป่าโจรป่าถอดเสื้อผ้าศพตรวจดูของมีค่า เมื่อไม่พบของมีค่าจึงนำศพไปแล่สับทำอาหารหนีบเสียบไม้ย่างกองไฟ นี่คือการบูชาเจ้าแม่แห่งไฟอย่างไงล่ะ เดี๋ยวพอมันสุกได้ที่คือเจ้าแม่กินเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามากินต่อ นี่แหละวิธีหลุดพ้นอย่างไงล่ะ อหิงอสักกะกลืนน้ำลายเมื่อฟังแล้วดูเนื้อมนุษย์ย่างที่พระอาจารย์คอยพลิกกลับ นี่เราต้องกินเครื่องเซ่นด้วยใช่ไหมครับ อหิงอสักกะถามขณะที่โจรป่าแทะชิมนิ้วมือจนเหลือแต่กระดูกติดเนื้อเล็บไม้เกรียม เขาหาเชือกไม้มารัดพันเป็นประคำเม็ดแรกให้อหิงอสักกะเริ่มนับ เอานี่เจ้าฆ่าหนึ่งคนก็เอานิ้วของมันมาผูกห้อยเอาไว้นับกันลืม โจรป่าอธิบายขณะคล้องสร้อยกระดูกนิ้วให้พราหมณ์หนุ่มที่ชุดสีขาวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด
หลังจากนั้นตามถนนหนทางก็แทบไม่มีคนเดิน เพราะข่าวโจรป่าออกอาละวาดอหิงอสกะจึงต้องเล็งหาเหยื่อภายในบ้านต่างๆเขาเที่ยวไล่ฆ่าคนเอาศพไปทำพิธีและตัดนิ้วนำมาแขวนจนดูเป็นสร้อยมาลัย ผมเผ้าหนวดเคลาของงอหิงอสกะเริ่มยาวรุงรัง เสื้อผ้าถูกย้อมไปด้วยเลือดสีแดงกร่ำ แค่การปรากฏตัวของเขาดั่งชาวบ้านพบเจอกับปีศาจยิ่งกว่าเสือร้าย ผู้คนต่างเรียกอหิงอสกะว่าองคุลีมาลหรือไอมาลัยนิ้วมือทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลได้รับสั่งให้ทหารหลายสิบไปอารักขาเป็นยามเฝ้าชาวบ้านไม่เว้นกลางวันกลางคืนทำให้อหิงอสกะไม่สามารถเดินเหินเข้าไปทำอะไรคนในเมือง เขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายเป็นคนในป่า ซึ่งก็คือพวกลนักบวชโยคีที่แสวงหาทอสงหลุดพ้น จนป่านั้นแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือจริงๆ และดูเหมือนพอพระอาจารย์ของเขาจะเริ่มมีเนื้อหนังเรี่ยวแรงจะหนีหายไปไม่บอกกล่าว เขาจึงต้องอยู่ลำพังคอยดักทำร้ายพวกที่เข้ามาเก็บของป่าหรือมีธุระผ่านเส้นทางมาพบ องคุลีมาลบนกิ่งไม้ใหญ่ก็ได้กระโดดลงฟันคอสารถีขาดสะบัน ทำให้รถเกวียนที่ลากด้วยม้าสองตัวเสียการควบคุมไป ครอบครัวเศรษฐีพากันหยุดสนใจเมื่อรถม้าไม่ได้วิ่งต่อ ผู้เป็นบิดาจึงร้องถามคนขับแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา เขาจึงเปิดประตูลงจากรถม้าแต่ไม่ทันที่เขาจะกล่าวลงเต็มพื้นก็ถูกองคุลีมาลที่เป็นเงาบังแสงจากบนหลังคาฟันด้วยดาบยาวคู่กาย สักพักเสียงกรีดร้องของผู้หญิงกับเด็กๆในรถก็ดังระงม ไม่นานองคุลีมาลโจรป่าชื่อดังก็กระโดดลงมามองพวกเขา ก่อนจะเดินยกอาวุธย่ำสามขุมเข้ามาหา อีกเดี๋ยวพวกเจ้าก็พ้นทุกข์แล้ว ศพครอบครัวเศรษฐียังคงถูกประกอบพิธีอาหาร องคุลีมาลยังคงทำตามเขารำกระดูกนิ้วมาแทะกินแล้วมัดพันกับสร้อยพวงใหม่ เมื่อเขานับดูนิ้วมือทั้งหมดในพวงมาลัยแล้วพบว่ามันยังขาดอีกหลายร้อย ความคิดที่จะกลับเข้าไปหาคนในเมือง ยังขาดอีกตั้งหลายร้อยสงสัยต้องเสี่ยงเข้าไปเอาในเมืองซะแล้ว แต่ทหารนี่สิ องคุลีมาลคิดหาทางสำเร็จวิชารวบรวมนิ้วมือให้ได้หนึ่งพันคน จนเขาคิดที่จะเล่นกับพวกทหารของเมืองสาวัตถี โดยเขาได้สร้างธนูแบบทหารมาหนึ่งคัน แล้วรอบโจมตีพวกทหารในเมืองตามจุดต่างๆ ถ้าจุดไหนมีกำลังน้อยเขาก็ค่อยบุกเข้าไป จากการรวบรวมศพชาวบ้านและทหารก็มีมากพอจนขาดอยู่เพียงแค่นิ้วเดียว เหลือแค่นิ้วเดียวนิ้วเดียวข้าก็จะได้บรรลุแล้ว องคุลีมาลร้องขึ้นด้วยความยินดีเมื่อร้อยนิ้วที่เก้าเก้าเก้าเสร็จ เขาสวมมันอย่างภาคภูมิใจรวมกับพวงเก่าอื่นๆ ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลได้คุ้นคิดเรื่องนี้อยู่บนบัลลังก์สักพัก จึงได้ลองถามปุโรหิตคัดคะ จริงสิท่านปุโรหิตบุตรชายของท่านตอนนี้อยู่ไหนแล้วล่ะ ฝ่ายคัดค้าดูมีท่าทีลำบากใจที่จะพูดต่อไป เออ คือทีแรกข้าพระองค์ส่งให้อหิงอสักกะไปร่ำเรียนศัพท์วิชาอยู่ที่เมืองตักกศิลา แต่ตอนนี้มันหนีออกไปแล้วพระเจ้าข้า นี่อย่าบอกนะว่าไอโจรองคุลีมานที่เรากำลังจะยกทัพไปปราบกันนี่ แท้จริงก็คือบุตรชายของท่าน คัดค้าหรอกนะ แล้วท่ามกลางพระภิกษุสาวกทั้งหลาย ก็มีขบวนเสด็จของพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้ามาหยุดขบวนพระราชารีบเข้าไปกราบนมัสการพระพุทธองค์ ข้าพเจ้ากษัตริย์แห่งเมืองสาวัตถีพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะนำกองทัพเข้าไปปราบโจรใจบาปองคุลีมานอยากทราบว่าพระพุทธองค์พอมีวิธีจัดการไอโจรร้ายนี้เห็นว่ามันมีวิชาด้วยพระองค์ ฝ่ายพระพุทธเจ้าทรงนิ่งสักพักก็ตรัสว่าต่อไปองคุลีมานจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ขอเพียงให้พระองค์แสดงธรรมสักครั้งฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงได้ทำตามพระทัยของพระพุทธเจ้า พระองค์ตั้งกองทัพรออยู่ภายนอกป่า วันนั้นมีประกาศจากทางการห้ามไม่ให้ใครออกจากบ้านเรือนหรือสัญจรไปมาในราชอาณาจักรมีเพียงพระพุทธเจ้าที่กำลังเดินอยู่ในป่าตายท่ามกลางสายตาขององคุลีมานที่ซุ่มดูบนต้นไม้นั้นไงนิ้วคนสุดท้ายที่จะทำให้ข้าบรรลุองคุลีมานไม่รอช้ากระโดดลงดินวิ่งกางอาวุธตรงเข้าหานักบวชที่กำลังเดินบิณฑบาตอยู่ แต่ไม่ว่าองคุลีมานจะพยายามวิ่งตามพระพุทธเจ้าเท่าไหร่ ก็ไม่ทันไม่ว่าเขาจะเร่งฝีเท้าให้เร็วมากแค่ไหน หยุดก่อนท่านนักบวช องคุลีมานร้องอุบายที่เพิ่งนึกขึ้นได้ให้พระพุทธเจ้าหยุดรอเราหยุดแล้ว เสียงพระพุทธเจ้าร้องแว่วมาอย่างสงบสุข แต่ทวีความมกริวโกรธแก่ไอนิ้วมาลัยยิ่งนัก ไหนท่านว่ากอยุดแล้วแต่เห็นยังเดินอยู่เป็นนักบวชโกหกได้หรือ เราบอกว่าเราหยุดแล้วหยุดจากการทำชั่วท่านสิยังไม่หยุด พระพุทธเจ้าตอบองคุลีมานสังเกตว่าพระบาทของพระองค์หยุดยืนนิ่งมาตลอดก็ถึงกับหมดแรงล้มคว่ำหน้าลงสำนึกว่าสิ่งที่ตนทำมันผิดหมดและพระพุทธเจ้าที่ตนแสวงหาทางหลุดพ้นตัวจริงก็อยู่เบื้ององค์หน้าแล้วททท่านคือพระพุทธเจ้าเจ้าชายแห่งสองแคว้นผู้นั้นใช่หรือไม่พระเจ้าข้า เราคือผู้นั้น ฝ่ายองคุลีมานพอได้ฟังถึงกับคร่ำครวญกับทุกศพทุกนิ้วที่เขาได้ฆ่าไป จนเขาต้องก้มกราบพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ต้องหันไปสะดุ้งตกใจกับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรของเขานับพันเดินนำพวกกองทัพทหารเข้ามาจับโจรฝ่ายองคุลีมานได้แต่สำนึกผิดแต่ไม่ทันซะแล้วพระราชาประกาศลงโทษประหารโจรร้ายให้ตายตกไปตามกันองคุลีมานก้มหน้ารับกรรมเขาคิดว่ามันสะสมแล้วและยังน้อยไปด้วยซ้ำแต่แล้วองคุลีมานก็ต้องหันไปฉงนสนเท่ห์กับเสียงกองทัพที่พากันก้มลงนอบน้อมพระพุทธเจ้าที่กำลังค่อยๆเสด็จเข้ามา ดูก่อนจริงอยู่ที่มหาโจรผู้นี้ได้สังหารผู้คนมามากแต่เพราะหลงเรียนวิชาผิดตอนนี้เขาได้เข้าใจดีแล้วว่าสิ่งใดถูกผิดดีเลวจากนี้ให้เขามาฝึกกับเราจะดีกว่าพวกท่านลงมือฆ่าพระอรหันต์ที่เคยเป็นโจรร้าย ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลพอได้ฟังรับสั่งก็เงยขึ้นพิจารณาสีหน้าโจรร้ายที่คร่ำครวญสำนึกในความผิดตน จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าจะยกเลิกโทษประหารชีวิตแก่องคุลีมานถ้าเขาบวชศึกษาพระธรรมในศาสนาที่ตนกำลังศรัทธา หลังจากนั้นองคุลีมานจึงได้สละทุกสิ่งทางโลกโกนผมโกนเครานุ่งห่มผ้าไตรจีวรแบบเดียวกับพระภิกษุรูปอื่นๆจนได้เป็นพระองคุลีมานเถระบรรลุอรหันต์และนิพพานในที่สุด เขียนโดยแอปเปิ้ลดำ